สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราก็จะมาส่อง energy เขากันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้คืออะไรนะคะสามไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้เราก็จะมาส่อง energy เขากันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะ เรามาดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคนกองที่หนึ่งมากที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ The Magician เด็กถือไม้เท้า สี่ดาบ Devil อืม แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ สองเหรียญนะคะ Passion ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุ เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ เป็นเด็กถือไม้เท้า ความลุกโชนนะคะ การคิดริเริ่มนะคะ สี่ดาบ เป็นความนิ่งของความสงบของความ crazy นิ่งสงบของ เหมือนกับว่า Devil มันเป็นความเสน่หา ความเพรียกหา ความเร่าร้อนนะคะ ที่มันอยู่ภายใต้ความสงบนิ่งนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่า The Magician เด็กถือไม้เท้าสี่ดาบ Devil หนึ่งดาบ แล้วก็สองเหรียญนะคะ เขามีความรู้สึก เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง The Magician อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะหาทางทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะหากลวิธีทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปทางที่ดี เด็กถือไม้เท้าคือการรอคอยการเริ่มต้น อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปทางที่ดีนะคะ พัฒนาได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆกว่า อยากจะทำแบบนั้น และจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้ได้แบบนั้นเหลือเกิน สี่ดาบ การนิ่งออกไป นิ่งเพื่อปล่อยละวางความรู้สึก เหมือนกับว่าปล่อยไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน พักปัญหา พักเรื่องราวต่างๆไว้ก่อน Devil มันมีความเสน่หา ความ crazy ความ passion ความคลั่งไคล้ ความบ้าระห่ำ ความต้องการอยู่ตรงนี้ แต่มันต้องปล่อยไว้ก่อน ถึงแม้จิตใจมันจะรุ่มร้อนแค่ไหน มันจะรุ่มร้อน มันจะอยากที่จะทำอะไรเยอะแยะมากแค่ไหน แต่มันก็ต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะ เหมือนกับว่าทำตัวเองให้สงบจิตใจไว้ เพื่อที่จะหนึ่งดาบ แล้วก็สองเหรียญเข้ามา เข้ามาชัดเจนกับคุณ เข้ามาเคลียร์เรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณ เข้ามาพูดคุยความสัมพันธ์กับคุณ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนจะปรับได้ไหมสองเหรียญนะคะ จะปรับความรู้สึกความสัมพันธ์ balance ความรู้สึกคำพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันได้หรือเปล่า นั่นเองนะคะ เพราะนั้นมันเป็นความรู้สึกของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น การทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องไห้เสียใจกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และมีบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่านิ่งกันไป หรือว่าเงียบกันไป หรือว่าเดินถอยกันออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เขาอยากที่จะเข้ามาชัดเจนและก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสามารถที่จะพัฒนาไปในความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปทางที่ดี อยากที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะมีเวทมนต์นะคะ The Magician อยากจะมีเวทมนต์ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มัน มันแบบ มันเกิดขึ้นณตอนนี้เลย มันคุยกันตรงๆ คุยกันแบบชัดเจน คุยกันแบบมีเหตุผล เข้ามาชัดเจนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปทางที่ดีนะคะ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆ มันเป็นความคิดถึงความเสน่หา ความ crazy อยู่ตรงนี้ ความที่ตัดไม่ขาดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็น Devil แล้วก็สองเหรียญ คุณยังมีพลังความรู้สึกนะคะ ที่เขาคิดถึงแล้วก็คิดถึงคุณมากๆ แม้ยามก่อนนอนแม้ยามที่จะทำอะไรที่มันว่างๆ นิ่งๆก็ตามแต่เขาจะต้องคิดถึงคุณมากๆ Devil ตัดไม่ขาดยังรักแล้วก็คิดถึงคุณเสมอมากๆค่ะตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้คืออะไร อยากจะมีเวทมนต์ อยากจะมี magic นะคะ มีเวทมนต์ มีคาถาเสกทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ๆ ชัดเจนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เดินหน้าต่อได้ เพราะในใจมันข่มด้วยอารมณ์ของความนิ่งความเสน่หาความเพรียกหาเหลือเกินนะตอนนี้ต้องข่มใจข่มอะไรไว้ต่างๆมากมาย เก็บอารมณ์และเก็บความรู้สึกเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่หรือว่าเอาชนะหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตาม เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ self love ค่ะ self love love yourself นะคะ รักตัวเองนะ ดูแลตัวเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้เราจะต้องรักตัวเอง และพื้นฐานจากจากความรักคือการรักตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดคนที่เขารักเราอย่างที่เรารักตัวเองเข้ามาในชีวิตนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้คืออะไรนะคะ เรามาดูซิของคนกองที่สอง ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สอง สิ่งที่เขาอยากจะบอกคนกองที่สองมากที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ Strength ฉันหลงรักคุณหมดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ทำไมฉันคิดถึงเธอมากขนาดนี้นะคะ หลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วก็คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ คิดถึงคุณสุดหัวใจ คิดถึงคุณลึกๆข้างในหัวใจเลยทีเดียวนะคะ Strength นะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าหลงไหลมากๆเลย มีเสน่ห์มากๆ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เขาก็ รักคุณจนหมดหัวใจนะคะ ยอมเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจนะคะของคุณเลยทีเดียวนะคะ อยากจะบอกว่าหัวใจนั้นอยู่ที่คุณหมดแล้วนะคะ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ตอนนี้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือเราจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันใกล้ๆอยู่ที่เดียวกัน แต่หัวใจของฉันอยู่ที่เธอเท่านั้น หัวใจของฉันหยุดอยู่ที่คุณเท่านั้น หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ หยุดตรงนี้ที่เธอนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคน หลงไหลมีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดั่งต้องมนตราเลยทีเดียว คุณไม่ต้องทำอะไร เขาก็ยก หัวใจกายและหัวใจให้คุณหมดแล้ว คุณเป็นคนที่น่าหลงรักมากๆเลยนะคะ คุณเข้มแข็ง คุณหนักแน่น และคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ Strength ยอมใจและกายให้คุณทั้งหมดทั้งมวล หัวใจฉันอยู่ที่เธอนะคะ สามถ้วย อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ อยากเข้ามาเจอคุณมากๆนะคะ The Star อยากเริ่มต้นกับคุณค่ะ สามถ้วย อยากพบเจอกับคุณ อยากเข้ามานัดเจอดินเนอร์ทานข้าว พูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าอะไรกันก็ตามแต่ อยากมีความสุขกับคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข อยากพบเจอมากๆ คิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาต้องส่องคุณแน่ๆ The Star อยากเริ่มต้นความ ความรักของเรานะคะ อยากเริ่มต้น อยากฟื้นฟูความรู้สึก แล้วก็สิ่งต่างๆ ให้มันเป็นอะไรที่มีความสุขสกาวมากๆอยู่ตรงนี้ สี่ดาบ อยากเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีๆเหลือเกินนะคะ Queen of Wands ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ดื้อนะคะ คุณเป็นราชาราชินีไม้เท้าธาตุไฟ คุณเป็นคนที่ดื้อ คุณเป็นคนที่มีความ ความแบบว่า หนักแน่นใจร้อนนะคะ บางทีก็ดูเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าต้องปล่อยวางสี่ดาบ ปล่อยแล้วก็นิ่งพักไว้นะคะ คุณกับเขาอาจจะนิ่งๆกันนะคะ ห่างๆกัน หรือว่ามีอะไรกันทำให้รู้สึกว่าต่างคนต่างนิ่งไป เขาพักไว้ นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาพักความรู้สึก พัก พักทุกสิ่งทุกอย่างไว้ลงนะคะ เขาหยุดความดราม่า หยุดความ เอ่อ เกรี้ยวกราด หรือว่าอะไรสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาลง สี่ดาบ พักไว้ปล่อยไว้ เขา อยากที่จะ เขารู้ว่าคุณเป็นยังไง ราชา ราชินีไม้เท้า เขารู้ว่าคุณมีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง พูดจาหนักแน่นมั่นคงเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนหูหัวดื้อเหมือนกัน และเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะ บางทีก็ เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ คือ เอ่อ ใจร้อนอะไรแบบนี้นะคะ คิดเร็วทำเร็วรวดเร็วนะคะ ให้ได้ดั่งใจอะไรแบบนั้น แต่คุณก็มีความเป็นผู้นำมีเหตุผล ถ้าคุณคิดว่าคุณชัดเจน คุณพูดคุณเคลียร์แล้ว คุณก็จบตัดจบได้ทันทีอะไรแบบนั้น เป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ชอบแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร มีความคิดต่าง ความแตกต่าง มุมมองการไกลนะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็บุคลิกภาพดีมากนะคะ สองถ้วย Two of Cups เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ พูดคุยกับคุณ อย่างที่บอกค่ะ อยากพบเจอกับคุณมากๆ อยากที่จะบอกว่าฉันอยากเป็นคู่รักกับเธอนะ อยากที่จะพัฒนาเป็นคู่รักอะค่ะ Two of Cups มันก็เป็นคู่รัก คู่รักที่เป็นแรงดึงดูดความปรารถนาซึ่งกันและกันนะคะ เขารัก เขาตกหลุมรักคุณมากๆ และเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนา พัฒนาต่อเป็นคู่รักกันได้ เพราะว่าคุณกับเขา เขาเขามีความรู้สึกที่ชอบคุณมากๆ แล้วเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆค่ะ ด้วยเสเรน หลงเสน่ห์แล้วก็หลงรักคุณมากๆจนหมดหัวใจเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาอยากเริ่มต้นเป็นคู่รักกับคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข อยากเริ่มต้นใหม่เป็นคู่รักกับคุณ และอยากที่จะให้คุณกับเขาเป็นช่วงเวลาแห่งที่ดีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ สองถ้วยคุณอาจจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะอายุที่แตกต่างแดนไกลทางไกลอะไรก็ตามนะคะ คุณกับเขามีแรงดึงดูดความปรารถนา เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกัน มีแรงดึงดูดที่เหมือนกัน ถึงจะมีความแตกต่างแตกต่างกันก็ตาม แล้วก็สามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้นะคะ รู้สึกว่าเขายินยอมหัวใจให้คุณอะ ยอมหัวใจให้คุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และก็อยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณมากๆ และเขาก็อยากจะทำอย่างนั้นให้ได้ด้วย อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ อยากเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่รักซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้คืออะไร ฉันหลงรักเธอจนหมดหัวใจนะคะ หลงไหลหลงเสน่ห์เธอมากๆเลย เพราะเธอเป็นราชินีไม้เท้า ซึ่งเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำสวยเซ็กซี่โดดเด่นมากๆ มีบุคลิกภาพที่ดี มากๆเลยนะคะ ดีสำคัญต่อใจแล้วก็เป็น เป็น เอ่อ เป็นคนที่แบบ แพ้ใจ แพ้ความมีเสน่ห์ แพ้ความเป็นตัวตนของคุณมากๆนะคะ ด้วยความที่ว่าถึงเขาจะมีความเป็นอีโก้ ความเป็นผู้นำสักแค่ไหน เขาอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณ แต่เขาก็หัวใจอ่ะนะคะ อ่อนโยนเมื่ออยู่ใกล้คุณ วิงวิง สายตาวิงวิง พูดได้น้อยนะคะ อารมณ์แบบโรแมนติกเวลายิ้มตลอดเวลาเวลาที่อยู่กับคุณนั่นแหละ หลงรักคุณจนหมดหัวใจ อยากเริ่มต้นเป็นคู่รักกับคุณมากๆอยู่แล้ว แค่ตอนนี้สี่ดาบ คุณอาจจะนิ่งใส่เขาไป หรือต่างคนต่างเงียบไป มันเป็นความรู้สึกของพลังงานการพักเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะเริ่มต้นเป็นคู่รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะได้เข้ามาเริ่มต้นความรู้สึกกับคุณ มากๆเลยอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกหลงไหลเสน่ห์คนนี้จังเลยจะทำยังไงดี เข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น แม่นะคะ กองที่สองหวานจริงๆเลยนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณตอนนี้มากที่สุดตอนนี้นะคะ การยอมรับนะคะ Oracle Card นะคะ ในชีวิตของคนเรานะคะ คือกระบวนการชีวิตของเราดำเนินไปแต่ละวัน เราต้องยอมรับสิ่ง เราต้องยอมรับทุกอย่าง แค่ยอมรับและปล่อยวางนะคะ อะไรที่ใช่มันก็ใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเราอย่างที่บอกนะคะ คนกล่องที่สอง พลังงานไพ่สวยงามมากๆ หลงรักคนจนหมดหัวใจ ทำไงดีถึงจะเริ่มต้นเป็นความรักเป็นคู่รักกันอีกนะนะคะ ก็หวังว่าจะมีวันนั้นสักวันหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะ คนกองที่สาม ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สามนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้ คืออะไรคะ The Star อยากเริ่มต้นฟูมฟักความรู้สึก อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคุณ The Death ตัดคุณไม่ขาดค่ะ คิดถึงคุณมาก อยากเข้ามาจีบคุณค่ะ ว้าว เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณค่ะ อยากเริ่มต้นจีบนะคะ อยากเริ่มต้นจีบกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กลับมาเป็นเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ เขาคิดถึงคุณมาก The Death นะคะ อยากกลับมาพบเจอกับคุณ อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณมากๆเลย Judgment อยากเข้ามาบอกคุณว่าเขา เขาชอบคุณ เขาอยากจีบคุณ เขาอยากเดินหน้าจีบกับคุณนะคะ เห็นแวบๆนะคะ ไพ่เมื่อสักครู่ ถ้าใช่ก็ออกมาอีกนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ราชินีไม้เท้าธาตุไฟ แพชชั่นธาตุไฟ เขารอคอยนะคะ เขาอยากเจอคุณนะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากพบเจอกับคุณมากๆเลยอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ การเริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดี The Death เขารู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอาจจะนิ่งมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ แล้วเขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ The Death อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากความรู้สึกหัวใจได้เลย แล้วก็อยากเริ่มต้นเข้ามาจีบคุณ เดินหน้าจีบคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี Judgment อยากที่จะเข้ามาเปิดเผยความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ นะคะ ตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไร ว่าจะเป็นไปแบบไหน ตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่สวย เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ มีความพาว แล้วก็เป็นคนที่มีมุมมอง มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความคิดต่าง แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วย เก่งมาก มุ่งมั่น จริงจังนะคะ รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมนะคะ หนักแน่น อาจจะใจร้อนบ้าง แล้วก็อาจจะดื้อด้วยนะคะ ห้าเหรียญเขารอคอย รอคอยอยากมีโอกาสเข้ามาพบเจอกับคุณ เขามีโอกาสได้ พูดคุยกับคุณ เริ่มต้นใหม่นะคะ เดินหน้าจีบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์นั้นมันกลับมาเป็นความรักความสุขอีกครั้งหนึ่ง Judgment ก็คือเหมือนกับว่าอยากเปิดเผยความรู้สึกในใจให้คุณรู้เหลือเกินว่าเขายังรู้สึกว่าคิดถึงคุณ แล้วก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็น passion ของความรู้สึกใหม่ๆทั้งนั้นเลยที่มันก่อเกิดขึ้น มีความคิดถึงมากอยู่ตรงนี้แหละ มีการส่องแน่นอนถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ แล้วก็รอคอยอย่างเหนื่อยล้า รอคอยอย่างมีความหวังจริงๆ ห้าเหรียญก่อนหน้านี้ ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน หรือว่าคุณอาจจะเดินออกมาจากเขาแล้วก็ได้ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้านะคะ คุณหนักแน่นเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลและห่างไกลกัน นะคะ เขารอคอย เขาคิดว่าเขาหวังว่าจะมีความหวังที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณ ได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาเปิดอก ซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะอยู่แดนไกลจากคุณ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ popular เป็นที่รักของเพื่อนๆก็ได้นะคะ มีสังคมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยคนคนนี้นะคะ และตัวตนของคุณก็ไม่แพ้กัน เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์เช่นกัน เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณมาก ตัดคุณไม่ขาด อยากกลับมา อยากกลับมา transform กลับมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ อยากที่จะบอกความในใจเหลือเกิน ว่าอยากที่จะเข้ามาจีบคุณ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ ยังไงก็คุณอยู่ในหัวใจเขามากๆอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ คนกองที่สาม สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดตอนนี้คืออะไร อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คิดถึงแล้วก็อยากเดินหน้าจีบ อยากที่จะบอกความรู้สึกว่าเขาอะชอบคุณมากแค่ไหน ไม่สามารถที่จะหยุดความรู้สึกคิดถึงความรู้สึก ที่มีในใจกับคุณไปได้เลยทีเดียวนะคะ คนกองที่สามนะ Oracle Card คุณได้ Free Spirit นะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ รักตัวเองให้เกียรติตัวเองและเคารพตัวเองให้มาก และคุณจะเจอคนที่รักคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณเคารพคุณอย่างดังที่คุณเป็นเช่นกันนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ